ก็เป็นนัดที่2นะครับ เมื่อกี้ก็แพ้ไป4-1นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ โอเค เอาฮะ เล่นเลย
หน้าดิ ต้องเฉิดฉายแล้ว
เฮ้ยเฟส
วางแผนร่วมกลุ่มก้อน
เฟส ถ่าย
วางแผนนั่น
ถ่ายวิดีโอ
กับปิตันผมไลฟ์สดให้แล้วนะกับปิตัน
กำลังเตรียมตัวแมตช์
ครบแล้วมั้งครบ7แล้วมั้ง
แมตช์ที่2นะครับ
ก็เมื่อกี้ก็ แพ้ไปครับ เมื่อกี้แพ้ไป 4-1 ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่เอาใหม่
นี่แมตช์ที่2นะครับ
แมตช์ที่2ครับ ก็ เหลืออีกหนึ่งแมตช์แมตช์ถ้าแพ้แมตช์นี้ก็เหลืออีกหนึ่งแมตช์
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรเล่นเฉยๆ
พรุ่งนี้ต้องเก็บคอกได้
พรุ่งนี้ต้องเก็บคอกได้นะ
เตะหมด
ครบแล้วเฮ้ย
ต้องห่วงเตะหมดทุกคน แฟนมึงไม่ต้องถ่ายกู กูเกือบแจ้งเกิดแล้ว
ครับ
เหนื่อยครับเป็นสปอนเซอร์ให้ครับวันนี้
ครับโก้
VS กับในเสื้อสีน้ำเงินครับ
ส่งให้แก๊ปแก๊ปยิงครับ มาให้ตุ๋มครับตุ๋ม ส่งให้โอ๊ตครับโอ๊ตพี่โอ๊ตว่าไงพี่โอ๊ตครับโอ้โห
โคเรียโคเรียโคเรีย
ไม่ไหวเปลี่ยนได้นะครับไม่ไหวเอาเลยเอาเลยบรรยายเลย
โอ๊ตครับโอ๊ต ส่งให้พี่ครับพี่ครับ เต๋าว่าไงเต๋า แก๊ป
แก๊ปเล่นโหดอ่ะ
แมตช์สองก็จะดีหน่อยครับแมตช์แรกยัง ไม่ค่อย ได้เป็นระบบเท่าไหร่นะครับ
กองหน้าน่ะ
เอาละครับจังหวะนี้
เดี๋ยวสัมภาษณ์โค้ชทิงหน่อยวันนี้โค้ชทิง
ครับ
สั่งนะ
เป็นไงครับ
ทุกคนสนับสนุน
กำลังวางแผนอยู่เปล่า
ไม่ได้วางแผน
โค้ชทิงกำลังวางแผนอยู่
สนับสนุน
วิดีโอแล้ว
ปาทิงครับปาทิงสนับสนุนเบียร์ข้างสนามนะครับนะ
ไม่ได้วางอะไรมาเลยนะครับ
ใจเย็นเลย
ใจเย็นใจเย็น
พี่เข้าเพจดิเข้าเพจซอ8ใบบางบิวเดี๋ยวผมไลฟ์ในเพจอยู่ ผมไลฟ์เพจอยู่
เรือตีวิกับปิตันครับสำหรับจังหวะนี้ว่ายังไงอ้าวไม่ใช่หรือเปล่าคนละคนกัปตัน
โก้เล่น
เอาเรือตู่ครับวางบอลยาวๆมาโอ้โหเกือบถึงเหมือนกันนะ
สวยออดสวยสวย
ครับ
นี่
โคเรียโคเรีย
อ้าว ทิ้ง
นะฮะ นี่ให้เขาไลฟ์สดนะเทียบไลฟ์ได้ปะเขาจะอัดวิดีโอ
ว่าเขาไลฟ์สดอยู่ที่เซนเตอร์แบ็
จักอยู่บอกเว็บเขานะนี่ให้พ่อมิวนะจักแน่
เพจเขาไลฟ์สดอยู่
ก็
เอาเริ่มตีบอลออกมาที่เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับเบียดออกมายังเป็นของทางด้าน VN ครับเอาแล้ว
พลิกได้บอลครับเอาไงพลิกเอาไงพลิกโดนตัดขา
VN ปิดตัวครับแต่ออกมาเรียบดีกับทางพี่แฟนครับเอาครับขึ้นมาผู้เล่นหมายเลข6 ว่าไงแดนกลางเอาแล้วหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนแล้ว
โอ้โห เอาโอ๊ตเลี้ยงหลบหนึ่งสองส่งอีกครับไม่ส่งอ้าวขาอ่อน
ระวังด้วยขอบพระคุณมากโอ้จังหวะคู่นี้สูสีนะทีนี้จังหวะมาแล้วโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ
<laughs>
บอกลูกโป่งแห้งเอาเวลเข้าสนาม
แล้วทุ่มยาวมาติดทางด้านของวีเอ็นครับเกี่ยวได้พีเอ็นว่าไงตัวจุกแล้วใส่ซ้าย
โอ้โห
ติดประตูอีกแล้วครับ
ลูกนี้
เฮ้ย
โอ้โหเอาแล้วเกมมันเหลือเกินนะพี่น้อง
เฮ้ยแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหเอาแล้วนะโอ้โหเนี่ยพีเอ็นครับบุกอย่างต่อเนื่องนะครับ
โค้ชโต ลุงโต
เอาแล้วพีเอ็นครับตีบอลออกมาทางด้านฝั่งซ้ายครับ
ลุงโต
ลุงโตจัดไป
แล้วออก
ลุง
ฮะ
เห็นแล้วยกออกมาที่แดนหน้าว่าไงแดนหน้าแล้วผู้จับบอลนั่นไม่ดีครับ
โตจัดไป ส่งอดส่ง
แล้วเป็นเกมตกกันขึ้นมาบ้างสำหรับวีเอ็นครับ
กลางนี้
เอาแล้วครับทุ่มออกมาแดนกลางมาที่กัปปิตันโอ้โหเรียบนี้ อย่างติดทางด้านของไอ้จุกครับไอ้จุกพีเอ็นออกมาที่นี่ครับโอ้โหนี่ครับสำหรับของตู่นุยเสียตัว ยกออกมายาวสุดเอาแล้วครับมาในหน้า
ปล่อยประตูปล่อย
มายังติดมือสาตูเลย
อ้าวพี่เลาะโยนขึ้น
แล้วเพียงออกมาผู้เล่นหมาย3สำหรับ PMN ตีบอลออกมา27
สวย
จังหวะนี้ยังพลิกออกมาได้ครับเอาแกะออกมาทางด้านฝั่งขวาครับแล้วบิดเข้าในมาให้กับผู้เล่นหมาย7ครับออกขวามาอีกครั้งครับสำหรับจังหวะนี้เอาละครับตีบอลย้อนกลับมาตั้งใหม่ที่เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้าย
ออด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  ออด
เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายเปิดขนาด
แน่
ตัดบอลเลยสวย
ออกมา
นั่นแหละ
ยังจับแต่เอาบอลยังอยู่ยังไม่ออกครับเล่นต่อไปครับบอลยังอยู่ในเส้นครับพี่น้อง
โอ้ย
สามแล้วสามแล้วแยกหน่อยสามแล้วนั่นน่ะ
เอาละครับตีบอลกลับมาจังหวะนี้
สามแล้วโก้หลังนี่
เป่าขวา มาแล้วยิงออกไปครับ เอาแล้วครับเซตกลับมาตั้งกันใหม่นะสำหรับ VNFC เอาแล้ว VNFC ครับที่ต้องบอกว่ามาจากลาดกระบังครับ นักเตะก็อยู่ทางโซนนู้นนะ เอาแล้วต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี่ทีมมารอแล้ว3ทีมพี่น้องสำหรับลีกวันศุกร์นะถ้าเรามา3แล้วเราอาจจะรับ6ทีมแล้วขยับรางวัลขึ้นไปครับสำหรับสัปดาห์หน้านะ
แพลงจูจะได้แพลงอ่ะ
ดูจ้ะ
แดเนียลวะ
5ทีมก็เล่นครับ6ทีมก็เตะ2สนามพร้อมกันเลยครับ
ได้เนี่ย อ้าว ใจเย็นเต๋าใจเย็นดูคนก่อนเต๋า
รับ 6ทีมนะเดี๋ยวจะขยับเปลี่ยนแปลงเงินรางวัลอาจจะเป็นรองแชมป์เป็นเบียร์8ขวดหรืออะไรก็ว่ากันทีครับ
สวย
หรืออาจจะเป็นลังหนึ่งอะไรก็ทยอยแบ่งกันไปครับให้ได้ทุกทีมครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี่ทีมมารอแล้ว3ทีม
ออดออดออดนี่
ส่วนทีมไหนจะสนใจเตะต่อนะเราต้องบอกว่า
แก๊ป
ออด
เรา
หนัก
ถอยถอย
ขอ
ก้นเปล่า
ทีมแชมป์นะเพื่อให้ทีมแชมป์ไปรอเล่นแชมป์ชนแชมป์อีกทีนึงนะครับ
สวยพลิก พลิกอุ้ยรีบยิงไปเลี้ยงเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้พลิกเอ้ย
ทีมไหนที่ได้แชมป์นะเราจะมีถ้วยใหญ่ในรอบแชมป์ชนแชมป์ครับ
ไม่ไหวบอกไหวเฮ้ย
ยิง
แก๊ป
โอ้และจังหวะนี้ครับพลิกออกมาเอาแล้วไปเกมสวนกลับขึ้นมาบ้างสำหรับของ
แต่งทำไมวะแก๊ป
PMN เอาแล้ว PMN โลกยิงโอ้โหจังหวะนี้ไม่ กันนะในจังหวะสุดท้ายก็เอาแล้วเป็นเกมสวนขึ้นมาสำหรับ V แล้วก็ VS V แล้วก็ VS ว่าไงออกที่กัปตันกัปตันแล้วแทงออกมาแดนหน้าแล้วเกี่ยวบอลโอ้โห
เก็บส่งยากเว้ย
ของ PMN และจังหวะนี้ว้าวโอเคโทษกันขอบพระคุณมากขอบพระคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยงาม
แฟดเข้าไปแฟด เข้าไปเข้าไป เหนื่อยพักเฮ้ยเหนื่อยเปลี่ยนไม่เป็นไรออกมาดื่มน้ำก่อน
ได้ตลอดเปลี่ยนได้ตลอด
เอาละครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาสำหรับ VSFC
ลงเอาบอลหน่อยลงเอาบอลหน่อย เต๋านะ
แล้วพลิกขึ้นมาครับระวังกันด้วยนะพาบอลขึ้นมาสวยงามเลยทีเดียวว่ายังไงแตะออกมาแล้ว
เอออย่างนี้แหละอย่าไปเล่นให้มันเสียหาย เตะออกไป
แบ็กเอ็มโซนเล่นแบ็กดีกองแก
อันดีกว่ามาเก็บอันแทนมูดอันถ่ายถ่ายถ่ายอันตะเกถ่ายจะเลยแป่น
พีเอ็นครับนี่ต้องบอกว่าบุกอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
เหนื่อยก็เปลี่ยนนะเว้ยเหนื่อยก็เปลี่ยนนะ
27
ปันกองแดดเยอะแก้วปันกองแดดการเอาเลยด้วย
ตังตลอด
นำเลยก็นำไป
นะนอนแบกอีก
ใกล้ๆช่วยครับเอาแล้วไทยบอลมาขวา
อยากเข้าคุณเรื่องเข้าคุณเรื่องเอ้ย ดักคุณเรื่อง
แล้วมีขวาเติมขึ้นมา27แล้ว
สวยต้มสวย ดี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 
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจ28บาทบิวนะครับเราไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะ ส่วนรูปถ่ายรูปภาพเราก็ลงในเพจนี้นะ เดี๋ยวเราไปกดติดตามมาได้เลยนะ
เอาบอลเลยเอาบอลเลย
เราก็ลงให้เลยนะต้องบอกว่า
จับบอลตะปั่นแรงเต่า
จะดัง ยิงเตา
นิดเดียวนะ ไม่มีปัญหา ได้รูปกันหล่อแน่นอน
โอกาสอัพเลย
ว่าเดี๋ยว
ฮะฮะ
เก็บภาพสวย
ไหวไหวไม่ไหวก็ไหว
ไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหว
ก็บอกไหวไปเลย
ต้องบอกว่าเป็นบอลกระชับมิตร บอลกระชับมิตรออกกำลังกายเน้นสนุกสนานครับเน้นออกกำลังกายครับต้องบอกว่า
สวยต้มสวยลากไปเลยต้มยิงกด กด
ไม่มีกรรมการมันไม่มันแต่กรรมการมีมันก็เยอะมีหลายกดมาดูโยกปิดปิดออกมาแล้วแต่ สวยกันเอา มาแล้ว
สวยบัดเยี่ยมเยี่ยม อุ้ย
เปลี่ยนตัวก็ออกแน่นอนเลย
ติดคนติดคนโก้
เปลี่ยนตัวออกได้ตลอดพี่น้อง
ปิดคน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 
ก็ชนไปเลย
เธอคือชิบุ
เริ่มเป็นลูก ต่อเนื่องเข้ามาครับสำหรับจังหวะนี้ของ PMN ครับตัวต้องการประตู3คะแนนเหมือนกันนะ แล้วตัดในมาโอ้โหยังติดครับ เอาละเดี๋ยวนี้เป็นบอลทุ่มนะทางด้านของ PMN ครับทุ่มไกลๆออกมาครับเรียมนี้ครับ เปลี่ยนออกมาทางด้านซ้ายครับ
โอ้มันช่องในแลนด์ลายกว่าเก่าด้วย
มาให้กับขวา
สูบฉีดอยู่ได้ ได้กินเบียร์แล้ว
เจ็บแล้วอย่างอันตรายระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยต่อไปแล้วดูโยกตัดในมาโยกแล้วใส่ขวา ยังอยู่ โอ้ยังอยู่เอาแล้วบอกแล้วเกมนี้มันอยู่ที่จังหวะแล้วครับ
เทียบเท่าตอนไหน
โอ้เกมมันทั้งดูสิแล้วเกินเอาแล้วส่งกปิตันมนตรีลงไปอีกครั้งครับ เอาแล้วเซตกลับมาครับสำหรับตัวนี้ กัปตันลงไปแล้วก็สำหรับกัปตัน PMN แล้วจิ้มออกมายังเป็นทางของทางด้านของ มาจังหวะนี้ครับระวังนะเบียดสูงพลิกมาแล้วผู้ใดเจ็บมากระชากลากออกมาดึงขึ้นหมุนดึงไขว้แล้วโอเคโทษกันครับโทษกันครับโทษเพื่อนนี้โทษเพื่อนด้วยโทษเพื่อนด้วยครับ ขอบพระคุณมากโอเคครับโทษเพื่อนด้วย
เพ่งแพทย์สนาม อย่าดับวะ อย่าดับวะอย่าดับวะ
ไม่ไหวเปลี่ยนได้ครับออกไปพักก่อนแล้วค่อยลงมาใหม่ครับออกพักก่อนลงมาใหม่
เปลี่ยน ผมไม่เอาหมด แข่งขัน
โอเคครับโทษกันครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับแหมโทษกันนะขอบพระคุณมากจังหวะจะตัดที่บอล
แต่บ้องกระดม
ตั้งใจว่าพี่บอลนะ
ขึ้นไปครับ ขึ้นไปเลย
บอกว่า เอาละครับวิ่งกิ่งมาเรียบนี่หูยังติดครับ
แล้วถ้าแล้ว
ออกมายังติดทางด้านของ
โอ้ ถ่ายปมลังแต่
พีเอ็นครับใช้กันเราไม่ได้ เราเหลือเวลาประมาณ9 นาทีครับ ตีบอลออกมาจังหวะนี้ผู้สาประตูครับโอ้โหแล้วออกบอลดีเลย
ถึงก่อนสวย
ไม่ถึงครับ
อยู่ซ่าละอยู่ซ่าละ
ชมประตูของพีเอ็นครับคว้างบอลได้ดีแล้วประตูเซฟด้วยครับโอ้โหแล้วจังหวะปั๊มบอลจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านของบอลทุ่มของ PMN ครับ ออกมาที่ไอ้จุกครับระวังกันด้วยนะตีบอลย้อนกลับมาครับสำหรับ PMN ครับพลิกออกมาแล้วดูแม่ถูกส่งมาได้ยังอยู่ออกมาด้านขวาสุดครับ ขวาสุดว่ายังไงครับมองแล้วเปิดสนามออกมาเหลี่ยมนี้คนละทางกับ ปิตันมาแล้วกลับขึ้นมาบ้างครับสำหรับ VSFC VS ว่ายังไงแปะออกมาซ้ายโอ้โห
มันแกนคุมตัวออดปันได้เลย
ยังติดผู้สาประตูปัดออกไปได้ครับ เป็นลูกคอร์เนอร์ครับเป็นลูกคอร์เนอร์
แซงไปแล้วจะไป
แล้วจัดมาที่นี่ครับต้องบอกว่าประตูยืนดีก็เอาแล้วมาที่กัปตันมนตรี มาถึงวันหูเกือบถึงเหมือนกันนะโอ้ต้องชมประตูคว้างบอลได้ไกลกันเลย
ใจเย็นพวกเมลใจเย็นเลยแหละ
โอ้สำหรับประตูของ PMS
ข้าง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 นะ
โอ้คว้างบอลนี่ได้ลุ้นเลยแต่ละลูกเลย โอ้แล้วดูครับทางด้านของ PSFC ครับพาบอลขึ้นมา
เลี้ยงไงนาปะโทบอกแซดทนาย
แล้วพลิกโอ้โหแม่ดึงช้าเหลือเกิน
เนี่ยบนบอล
โอ้ออกไปใกล้ให้ผู้เล่นหมายเจ็ดครับปีศาจเปิดขึ้นมาครับแล้วเปิดยกออกมาที่กัปตันมนตรีกัปตันว่ายังไงแม่พลิกจังหวะนี้เอาแล้วจ้าพี่น้องสวนกลับขึ้นมาบ้างสำหรับ VS ผู้เล่นหมายแปดพลิกแล้วเรียกนี้ล้มไปยังไงกรรมการไม่ได้เป่าต่อไป
ยิง
พี่น้องระวังกันด้วย โอเคขอบพระคุณมาก โอ้โหแต่อ้อมดูไอ้จุกแต่อ้อมไปแล้วโอ้โหบอลสะดุดครับเอาแล้วหลอกใส่ขวาเลยเอ้าโอ้โหเกือบเข้าทางเหมือนกันนะ
เฮ้ยหลังนี่พี่แก๊ป
โอ้โหระวังด้วยนะระวังด้วยครับแม่ต่อไป
เฮ้ย หลังเนี่ยหลังเนี่ยเฮ้ย
เกมมันครับเกมมันมากเลยคู่นี้
เฮ้ยหลังเลย
แฟด
กรรมการไม่ได้เป่าโอ้โหอย่าเพิ่งหยุดเล่นสิครับ
แฟด
โอ้โหกรรมการไม่ได้เป่าอย่าเพิ่งหยุดเล่นสิครับ
เทงเอี้ยเทง เทงเอี้ยเทง
โอ้โหเตะคอร์เนอร์ โอ้โหผู้เล่นไปหยุดเล่นเฉยผมบอกแล้วกรรมการไม่ได้เป่าไม่ต้องหยุดเล่นเล่นต่อไป
เจอทางอยู่ไปแล้ว
รอสัญญาณอย่างเดียว ไม่ต้องไปหยุดเล่น ไม่ต้องไปหยุดเล่นเดี๋ยวเสียโอกาสนะ โอเคตั้งเตะขึ้นมารู้เรื่องขอบพระคุณ
มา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 
โอ้โหผมบอกแล้วอย่าเพิ่งไปหยุดเล่น
เดี๋ยวระวังวางเบิ่งข้างหลังวาง
เอาแล้วครับเซตบอลขึ้นมาครับสำหรับวันนี้
ข้างหลังวาง
แล้วมองแล้ววางบอลมาที่แดนหน้าแต่ยังติดทางด้านของ
ถึงกัน สวย
VS ครับมงแพ้ระบายังได้อยู่สำหรับ PMS สวนกลับขึ้นมาได้ไหมแล้วกัปตันว่ายังไงสำหรับ
โทษนะเอาวิดีโอ
VS ครับเล่นออกมาขวาสุดว่ายังไงระวังด้วยแล้วยกมาโอ้โหบริเวณเซนเตอร์เดี๋ยวจับมุมก่อน
โอ้ เบาเบา
เป็นไรครับเป็นไรไหมครับเป็นไร
หมดหมดหมด
ใส่กระทำนา
โอเคตั้งแต้ม
ทำลายนักกีฬาเขาแล้วแบบนี้
เอาแล้วครับ3คะแนนของทั้งสองทีมครับจะเป็นฝั่งไหนครับดูครับโอ้3คะแนนสำคัญนะ
เล่นเลยมากไหม
เอาตีบอลขึ้นมาครับว่ายังไงครับพลิกออกมาแล้วจังหวะนี้ยังสูสีกันอยู่
หลักไปหลักไป
ออกมาที่ไม่ได้หมายเจ็ดครับเปิดซ้ายสุดมาให้กับแปด
โอ้ย เขี้ยมเจ็บแข็งมันก็ดี
แต่ VS กับ 17 17ส่งมาแล้วลองขวาเลยโอ้โหเอาแล้วสวนออกมาที่โอ้โหไม่ถึงกับปิตันมูลตีครับ โอ้โหเนี่ยถ้าแทงหลุดนี่บอกแล้วเอ้ายังเกี่ยวมาได้มาที่กัปตันมูลตีพลิกแล้วโอ้โห
สวยสวยสวย
ประตูยังออกมาสกัดไม่ได้ครับ
อย่าลากเลย
โอ้โหเกมคู่นี้มันเหลือเกินนะพี่น้อง ระวังด้วยขอบพระคุณมากสวยงามแล้วแทงหลุดมาแล้ว
เอากรรมการก็เล่นได้ไหม เออ ว้าว
โอ้โหเป็นนักเล่นหมายเลข8ครับว่าทำประตูมาสำหรับ
สวยสวยสวย
VS บอล 1-0โอ้โห
จับได้จับได้จับได้ ถ่ายก็นี่
เนี่ยทีเดียวโอ้โหจ้าหมูจันนะพี่น้องนะ
เยี่ยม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 
เป็นไงครับ เป็นไง แอสซิสลูกนี้
โอ้โหเปลี่ยนหัวข้อก็จะบอกว่า
ดูหน้าครับ เอาลงต่อ
เป็นไงครับคนทำประตู
ใส่ก้อยของโข
เอาละครับเข้าสู่ใหม่ครับตีบอลออกมาขวาสุดครับพาบอลขึ้นมา
เคเบิ้งเค
ปิดออกมา แหมยังได้ทางด้านของวี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มองแล้วปีขวาขอบอลอยู่แล้วพลิกขึ้นมาเหลี่ยมนี้แทงบอลมาแหมติดเป็นยังไงครับหลุดขยับขึ้นมา
5 นาที5 นาที
แล้วจังหวะนี้ครับปัดกลับมาระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วย แล้วไปเกมสวนกลับขึ้นมาบ้างครับสำหรับของพี
เคเข้าไปดิเค
เอ็นครับแทงบอลออกมาซ้ายสุด
คนเดียวคนเดียว
โยกออกถึง
สวย
ยังติดทางด้านวีเอสครับ
สามคนแล้วสามคนแล้วพี่บิ๊กไม่ต้อง
เอาละครับพีเอ็นก็ไม่ดีครับ
บุกแรงแล้ว
อยู่สูงเลยครับ เซตออกมาให้กับ11ครับ11ครับมองแล้วโยกแม่ต้องบอกว่าแม่จังหวะนี้เตะกับส่งนะครับแม่ไอ้เตะกับเด็กครับแม่แต่เด็กไม่เข้ามาครับ
ถือแน่ถือแน่
บ่มีเพื่อแลน
ถือแน่ถือแน่
สองเครื่องเลยบาทนี้
เข้าบอลเข้าบอล
แล้วเซตกลับมาเหลี่ยมนี้ยังไงครับแม่ตัดได้ที่แดนกลาง11ของวีเอสครับ
เขียบจับช้อยนะเฮ้ยเครื่องนึงนั่นเอ้า
วีเอสครับพลิกออกมาครับดู ค่อยๆรีบตีบอลออกขวาครับแม่ค่อยๆแต่งขึ้นมาว่ากันสำหรับ
นี่เอา
VS โยกไปแล้วติดเครื่องติดเครื่องแล้วตั้งพิกัดแล้วตัดไกลมาแล้ว
หมูกินแล้วก็จับ อีกอันนึง
โอ้
ควาย
ย แปด
เอาแล้วเกมสวนกลับขึ้นมาบ้าง
ก้อยบ่ถึก
ถอยถอยถอย
สำหรับ PMN แม่จ่ายไม่ดีครับ
ต้มต้ม ยังกล้องอ่ะ
โอ้แล้วดูว่า VS ก็ไม่รีบครับแม่เซตกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับ
กรอบหนึ่งไม่กรอบจวนขึ้นหน่อยหมกเครื่องเนี่ยเอ้า ไม่ก็ได้
โอ้ต้องบอกว่าบอลไม่ถึงกับปิตันมนตรีเลยนะแม่ที่แดนหน้าครับ เอาแล้วครับตายมาขึ้นมาแล้วนี่ต้องบอกว่านี่ครับโอ้ประการหลังคนนี้ใช้ได้ครับแม่แข่งตรงเอาละครับด้านหลังระวังด้วยฮะระวังกันด้วยนะครับ เป็นลูกของมาครับสำหรับของทางด้านของ
คอนเนอร์คอนเนอร์
VS ครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ยกมาเนี่ยประตูจับได้ครับเอาแล้วปล่อยบอลออกมามาแล้ว 2-1มาแล้วมาแล้วมียังกับการดนตรีวิ่งตองอยู่แล้วโอ้โห
ไปได้เลยลงนะ
ใจคอจะยิงเองครับดูครับ โอ้โหกับเป็นตังโมตีขอบอลอยู่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ระวังกันด้วยนะระวังกันด้วยนะจังหวะให้ติดไม่ติดระวังกันด้วยครับ โอ้แล้วจากตรงซ้ายครับ ยังอยู่ทางด้านของวีครับโอ้ เคครับจังหวะนี้ต่อไปอาจารย์ไม่ได้เป่าโอเค ระวังกันด้วยโอเคสวยงามเอาแล้วครับแหวกออกมาว่ายังไงสำหรับวันนี้ตีบอลออกให้กับผู้เล่นหมายสองแล้วตัดเข้าในแล้วใส่ขวาโอ้ประตูปัดเฮ้ยแล้วโอ้
โอ้ย
โอ้แล้วดูประตูออกบอลแต่ละลูกนี้ต้องบอกว่าออกบอลพุ่งครับขว้างดีทีเดียว
เฮ้ยซ้ายนะ
ต่อไปอาจารย์ยังไม่ได้เป่าโอเครู้เรื่อง สเต็ปเครื่องโอ้โห
สวยสวยสวย
รู้เรื่องก็ต้องเครื่อง เอาละครับยกออกมาที่ไอ้จุกอีกแล้วสำหรับ PMN ออกขวาสุดครับผู้เล่นหมายสามหลังติดระวังด้วยจ้ะระวังด้วยนะจ๊ะพี่น้องระวังด้วยจ้ะ นี่ไงดีนะกูเซฟดีนะพอเป็นบอลอยู่
อ่ะไทยสิทธาเปลี่ยน
ปล่อยให้บอลพุ่งเขาได้ทุ่มครับเขาได้ทุ่ม ยืนโยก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 ว่ามีเข้ามาหลายจ้า เอาละครับเตะบอลระวังด้วยนะระวังด้วยด้านหลังระวังด้วยนะครับด้านหลังระวังด้วยครับขอบพระคุณมาก โอ้แล้วประตูยังออกมาด้วยกันไม่ได้ครับบอลยังอยู่ที่ทีมอ้าวจังหวะนี้ฟาวล์มาจากด้านหลังโอเคโทษการสวยงามครับเยี่ยม สุดยอดครับโอเคขอบพระคุณมากนี่ครับแหมในการทำฟาวล์ถามว่าทำฟาวล์ได้ไหมได้ครับในการเป็นฟุตบอลครับแต่ฟาวล์แล้วก็โทษกันครับ เอาละครับ1 นาทีสุดท้ายสำหรับ PMN ทันไม่ทันครับ PMN วางบอลมาก็ ยังเป็นทางของ VS โอ้โหจับบอลด้วยนะแข้งต้องกลับมาแก้ไขแล้วเรื่องนี้ที่บอลสวยงามโอ้โหระวังด้วยจ้ะแล้วดูมาแล้วพลิกเข้าในออกมาซ้าย โอ้โหสไลด์ที่บอลไปนี้โคตรสวยอ่ะโอ้โหนอนรอเลยเป็นไงใช้ได้เยี่ยมสุดยอดสวยงามพี่น้อง ชัดเจน เอาละครับ30 วินาทีสุดท้ายครับ เป็นทางด้านของ VS ครับนำอย่าง PMN อยู่1-0 ออกที่17ครับยกสวยครับแหมพาบอลขึ้นมาว่าไงครับหลบสวยครับ
เย็นตัวมาเย็นไว้
แล้วยิงสิครับบอล
เฮ้ยถอยได้เว้ย
ว่ายังไงตีบอลย้อนกลับมาแล้วดูยกมาแดนกลางแล้วปิดออกมาพิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าไงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเว้ยเฮ้ย
เสร็จแล้วเอ้ย
โอ้ประตูดีจัดเลยเว้ยโอ้กัปตันตีไปเอาประตูมาจากไหนนะคนนี้ใช้ได้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ทุเรียนทองเหรอ ทุเรียนทองใช้ได้ไหมเอาแล้วมาที่กัปตันมนตรีดูครับพลิกฝังใช้ความใหญ่ฝังเอาที่สวยมาแล้วจังหวะสุดท้ายแล้วดูล็อกล็อกล็อกกัปตันมนตรีแล้วถูกไหมยังถึงแล้วแปะโอ้โห
โอ้ย เตะไปตุกตู้นะเว้ย
มาครับแล้วพลิกออกมาพลิกออกมาดึง
สวย อีกที
ขวาแล้ว
ซ้ำ
โอ้
โอ้
ย
เอายังอยู่เว้ยแล้วดูแปะต่อไป หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห เอาเลยพี่น้อง VS อยู่ต่อ VS เจอกับอบตคำโพงครับ
จับมือกันอะไรนะเว้ย
อ่ะถ่ายต่อเลยเดี๋ยว
พอเลยเช้าเลยอัด
มันเตะต่อเตะต่อ
เตะต่อไม่ต้องไล่แล้วให้หน้าบึ้งนั่น
มึง สมหาเตะต่ออีกแมตช์นึงนะ
โอ้ย ตึงมาเลย
วีเอสอยู่ต่อนะครับวีเอสอยู่ต่อ